ปิดฉากคัดตัว U สิบเก้า หญิงสมาคมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมคัด สิบแปด คนเก็บตัวลุยชิงแชมป์โลกที่โครเอเชียและเซอร์เบีย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เดินหน้าจัดการคัดเลือกนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี หรือ U สิบเก้า รอบที่สอง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท.หัวหมาก โดยมีนักกีฬาที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรก เข้าร่วมแสดงศักยภาพเพื่อชิงสิทธิ์เข้าสู่แคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในนามทีมชาติไทย การคัดตัวในวันนี้เป็นไปอย่างเข้มข้นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายบนลู่วิ่งของกกท.เพื่อประเมินความอดทนของกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนของโลหิต ควบคู่กับแบบฝึกทักษะเฉพาะตำแหน่งที่ออกแบบอย่างเข้มข้นในสนาม กิจกรรมตลอดทั้งวันได้รับการควบคุมดูแลโดยโค้ชออส กิติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทย และมิสเตอร์ฟังคุน ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชาวจีน ซึ่งร่วมเป็นหนึ่งในทีมผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย โดยทั้งสองคนได้ร่วมสังเกตการณ์และประเมินนักกีฬาด้วยตนเองตลอดกระบวนการ สมาคมนักกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมคัดนักกีฬาให้เหลือเพียง สิบแปด คน เพื่อเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อม ก่อนการประกาศรายชื่อครั้งสุดท้ายสำหรับเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี หรือ เอฟ ไอ วี บี Volleyball Girl U สิบเก้า World Championship ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สหรัฐโครเอเชียและสหรัฐเซอร์เบีย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมคัดเลือก ซึ่งถือเป็นวันที่เข้มข้นและเหนื่อยล้ามากที่สุด แต่ทุกคนยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท และศักยภาพที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง สำหรับรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกรอบนี้ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะประกาศให้ทราบในภายหลัง